นี่กำลังยางนำทางเมียบ้านจ้ะพี่น้อง หลังจากเข้าป่ามาแล้วด้วยจ้ะ หนทางพี่น้อง หนทางเขาป่าธรรมชาติ จักสิไปทางใดตัวบัดนี้บ่ท่านได้มีจุดหมายอยู่จ้ะท่านได้มีจุดหมายปลายทางอยู่ <laughs> แดดดีดีเนาะเอามันแม่นผิดทางทางไปผิดบ่ไปออกก่อนคุณพี่
นี่ล่ะคือเทื่อเฮาย่างขึ้นมานี่
มาตี
เอ้ย
ทุกเที่ยนั่นทุกเที่ยก็ลงทางบัดนี้ว่าเด้
ขึ้นมานี่ <laughs> แม่นบ่ล่ะ
มาหาเก็บผักไปอยู่ไปกินจ้ะ อันขึ้นไปนั่นมันขึ้นไปไสน่ะ
ห่วยบ่แม่นทางน้อยนี่ติมามา
เออปะเฮา ไปหาถ่ายดอกไม้ธรรมชาติพี่น้อง ถ่ายดอกไม้ธรรมชาติใส่คลิปเรียวพะนะว่า เอาลงไป เฟซบุ๊กถามวางไหนก็ปันไดสิเดินเธอสิเดินป่าวะติ
อืม
อืมคลิปเลี้ยวพ่อใหญ่อีหยังก่อพ่อใหญ่มากบ่
อืม
เอามันรู้ว่าติว่าเฮาไปเก็บเห็ดมือใดพี่
ห่วยก็ลงคลิปเพิ่นรู้เบิดแหละ
บ่ <laughs> ใครตัวเราบ่ถามว่าไปขายเห็ดบ่องใดขายเห็ดได้จักโลอีก <laughs> ห้วยคลิปเลี้ยวมันเก่งกว่านั้นบ่พี่
ว้ายบ่ต้องห่วง
<laughs>
มันหยังจ่อพี่เนาะบัด
ปานใดว่าเป็นบักเห็บย่องหรอบ่บานนี่
อยาก
งามอีหลีเด้อพี่น้องดอกไม้ธรรมชาตินะงามงามนะ
ท่าน
พุ่นน่ะจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พุ่นน่ะ
ท่านแบบมีพิษแหม
โอ้ยมาสั่ง
แมงมุมติ
แมงมุมติอุ้ยพี่พี่พี่จุ่มหนึ่งนะ ดอกไม้เกิดเองธรรมชาติดอกงามอีหลีอ่ะ
มาเบิ่งไกลๆงามเด้ล่ะมาอยู่ไกลๆมันคือจังห่างแท้ว่ะ
มันก็งาม เวลาไปลงเฟซแล้วมันก็งามเหมือนกันนะหนทางไปทางใดเส้นใดทางใดนี่ มาเด้อมาเที่ยวป่าน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัด บ่มีเวียกมีงานโอ้ยบ่มีเวียกมีงานมาเด้อ มันคือดอกอีหยังบ้านเฮาพี่น้องว่า บ่มีแนวคือเนาะดอกไม้บ้านเฮาสิบ่เป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ งามแหมมีแต่ดอกขึ้นมาแหม ยามนั้นหิมะลงก็ตาย เวลาหิมะหมดก็เกิดขึ้นมาอีกมันคือทนคือท่านเถอะเนาะ โอ้ยใส่มันไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าเขาบ้านเฮาเนาะ คันเป็นจังซี่คือจังดีๆว่ายายโสว่านะ หอดย่ำนั่นมากก็ได้เกี่ยวเลยจังซี่นะหอดย่ำนั่นมากก็ตายอย่างซั่นนะผู้น่าหลายสีได้อนะพี่ดาเนาะ อืม อันนี้ไปถ่ายรูปลงเลี้ยวถ่ายคลิปเลี้ยวจ้ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มากสิถามมาตีว่าบันไดเธอสิเขาป้าอีกเตี้ย
แม่น
<laughs> โอ้ยพ่อใหญ่มากนี่คือหูเหมือนแต่เหรอ <laughs> บ่ยายโสบ่ได้เล่นเลี้ยวเนาะจ้ะ
เดี๋ยวเราก็เห็นดอกว่าเราเดินป่าแล้ว
ว่าติ เดินป่าแล้วติ มื้อใดเธอสิไปเก็บเห็ดเห็ดออกแล้วคือบ่บอกแน่ป่าเห็ดป่าใดหลายคือบ่บอกแน่ อืม สิได้ไปถ่ายลงอัน คลิปให้เรา เก่งแต่พ่อใหญ่มากเหรอ มันทางเขามาจ้ะพี่น้อง มาหาเก็บผักป่าเก็บผักป่าเก็บผักธรรมชาติอันนี้ผักซี่ลมจ้ะ ผักชีลมแต่ว่ามันบ่งามจ้ะ
นั่นแหละได้เยอะมาก
หอมมาพี่น้องมาตะเลิดตะเลื่อยพี่แล้วว่าหิวเขาว่าสันมาแวะกินนั่น มาแวะกินอาหารฝรั่งก่อนพะนะว่า <laughs> โอ้ยอันร้านเพิ่นก็อยู่ข้างทะเลจ้ะพี่น้องยายโสก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ งามงามยังวะ ทะเลกลางเมืองพี่น้อง วิวทะเลสวยๆ เย็นจ้อยๆอยู่จ้ะ ข้างนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์เป็น ในเมืองนั่นแหละจ้ะพี่น้องในเมือง ออกมานี่ก็นอกเมืองจักน้อยเนาะ เป็นท่าเรือเป็นท่าเรือที่เขาเจ้าสิไปเที่ยวไปหยังกันพี่น้องเขาเจ้าก็มาขึ้นเรือหมองนี้แหละจ้ะ หนาวหนาว อันนั้นก็เป็นร้านมือสองจ้ะพี่น้องร้าน second hand เจ้าร้านมือสองร้านใหญ่ๆ ร้านขายของมือสองจ้ะ นี่ร้านอ่าที่เฮาสิมากิน เป็นร้าน shop น้อยๆจ้ะพี่น้องมากินอันร้าน ร้านขายของพวกขนมปังพวกอาหารแบบ กินง่ายๆสิล่ะพี่น้อง ร้านอาหารฝรั่งหยังคือมีหัวปลาพี่น้อง
เงี่ยงป่า
อุ้ยเงียงปลาหยังคือเป็นตาแซ่บแท้
<laughs>
ถาดเท่าใดล่ะถาดซ้ำนี่
บ่รู้แล้วแต่เพิ่น
อืมไปกาแฟดำ
อืม อืม
เป็นอาหารเป็นอาหารแบบว่า อาหารกินง่ายๆเนาะ
<laughs>
อาหารง่ายๆเอาคือดำแท้ งามแท้
นั่งนั่งนั่งทางนั้นแหละ
งามงามงาม นี่ ขวบมับลูกนี่ กาแฟกาแฟ ไปอัน ไปเก็บหอมปลามาแล้วย่างมาตะเลิดตะเลยลูกพี่กับพามา มาไป มามามานั่งบาทที่นี่มานั่งกินพี่ พี่
ร้อน
พี่น้อง มามากินอาหารอันฝรั่งแต่ว่ามาสั่งหัวปลากินจ้ะ มาสั่งเงียงปลากิน <laughs> แซ่บเสย
<laughs>
<laughs> ปลาอีหยังกับพี่ปลาแซลมอน มีเงียงปลาแซลมอนขายได้พี่น้อง
เนื้อล้วนๆ
เนื้อล้วนๆเออ
ได้แทะกระดูกนำ
อืม ร้านอาหารฝรั่ง แต่มาสั่งหัวปลากินนะคะ
<laughs>
<laughs>
Say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every